ยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อน
มังกรเหรอ อ้าวไม่ใช่
ยาวเหยียดเลยนี่คือถนนคนเดิน HUBUJUAN คุณผู้ชมครับออกเสียงประมาณนี้ HUBUJUAN นะฮะ หนึ่งกิโลเมตรคุณผู้ชมสำหรับการเดินช้อปปิ้งเดินชมวัฒนธรรมนะครับ ของกินปากนี่คุณดูคุณผู้ชมดูปากซอยมีโรงงิ้วด้วยนะ
นะ
<laughs> นี่
เล่นงิ้วกันอยู่นี่อ๋อ
เร่งงิ้วโชว์
เมื่อกี้ผมนึกว่าเขาขายของ
นะฮะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งปีก่อนปีมิเลเนียม เมืองนี้ก็ส่งเสริมให้กลายเป็นถนนคนเดินซะแล้ว แล้วก็เป็นที่นิยมมากเนื่องจากบ้านเรือนเขาน่ารักสวยงามไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้างแน่ๆอาหารตาเราได้แน่ๆ
อืม อ๋อนี่ไงเล่นงิ้วแล้วไปดูงิ้วกันเลยดีกว่าครับ
โหสวยมากเลย
เป็นอุปรากรจีน เครื่องเล่นดนตรีจีน
อ่าเป็นดนตรีพื้นบ้านคุณผู้ชมครับเป็นดนตรีเก่าแก่เลยมีส่งในบ้านเราก็หลายตัวนะหมายถึงว่าเครื่องดนตรีไทยเรามีหลายอย่างที่คล้ายเขานะฮะแล้วผมชอบเขาท่าทางเวลาเขาเล่นคุณผู้ชมครับมีการลีลา
อ่า ลีลาลีลา
entertain คนโอ้โหนี่ดูโอ้
โอ้โหสุดยอด
คุณผู้ชมเข้ามาร้านแรกก็ต้อนรับกันด้วยขาหมูหอมมากอันนี้คากิเลยมานี่เป็นกั้งฮะหอย
คากิหน้า หอย
หอยหวานนะครับอันนี้หอยหวานเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมดูอันนี้ก็เป็นเหมือนหวานเย็น
อันนี้ไง อ่าบิงซูอ่า
หวานเย็นหวานเย็นหวานเย็นเหมือนซิงซิมอีบ้านเราอ่ะ
อ่า
นะฮะฝั่งนู้นก็มีอีกนะฮะ
ยังฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นขายของที่ระลึก
ฝั่งนู้นจะเป็น ของที่ระทึกแล้วฮะ
ระลึก
อ๋อระลึกฝั่ง
นี่ก็มีแบบแบบนั่งวาดรูปนั่งวาดรูป
ฝั่งนี้เป็นบ้านฝั่งนี้เป็นถนนก็แบ่งว่าเป็นวางซุ้มขายของเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันหนึ่งกิโลเนี่ยต้องเจออะไรอร่อยๆบ้างละ
อร่อย มันก็กินร้อนๆมันข้าวเหนียว
ชมดู
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวันศุกร์ผมกินได้เลย
นี่เป็นข้าวเหนียวเต้าหู้แล้วข้างนอกเป็นเหมือนกับไข่ไหม เค็มๆมันๆหอมๆไส้
แต่มันไม่มีเผ็ดอ่ะ
ไส้เต้าหู้ มา
มันใหญ่ไปไหมเนี่ย
เต้าหู้ เหม็น
โอ้โหมันใหญ่ไปอ่ะ
ดำปีเลยคุณโยมแล้วก็ร้อนมากเลยนะ
มันใหญ่ไป ร้อนร้อน
เพิ่งขึ้นจากกระทะเลยนะเต้าหู้เขาทอดออกมาฟูๆเลยนะครับแล้วก็ราดน้ำใส่พริกใส่อะไรเรียบร้อยเลย
แล้วตัด กรอบนอกนุ่มในเลย แต่เผ็ดเลย
โควิด ตรงนี้เป็นหัวถนนดั้งเดิมนะคุณผู้ชมดูนี่ครับเป็นป้ายหัวถนนดั้งเดิมตัวนี้เป็นถั่วงอกขยายเพิ่มเติมที่เราเดินเข้ามานะอ่านว่า
อ๋อเดินมาข้างใน
ฮู่ปู้เชี่ยงนี่ <laughs> ชื่อถนนเก่าแก่นะ
ผู้ผู้เชี่ยง
นี่คือถนนเดิมคุณผู้ชมครับบ้านเรือนแบบเดิมอนุรักษ์ไว้แบบเดิมทุกประการเลยนะฮะดูโอ้โหสวยมาก
อ่าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปเดินเลยครับเชิญครับ
ไปเดินกันเลยเชิญครับ
พาท่านผู้ชมเชิญครับ
อันนี้คือภาษาจีนที่นี่เขาเรียกเมี่ยนอ้วคุณผู้ชมครับเป็นอาหารเช้าของชาวอู่ฮั่นเลยถั่วเหลืองกับแป้งหลักๆฮะนี่แล้วก็เวลาอันนี้เอาไปทอดนะวางบนทัพพีแล้วตรงกลางเขาก็ให้เป็นรูแล้วขณะนี้ก็ให้โดนัทจะได้สุกเร็วขึ้น
ผมก็ผมเคยกิน
ถ้าร้อนๆจะอร่อยมากถ้ามา ลองหาโอกาส ชิมฮะ คุณผู้ชมอาหารชนิดนี้เขาเรียกเฉียวผีโต้กัน <laughs> ทำมาจากแป้งมันเทศคุณผู้ชมครับ แล้วก็เอามาย่างแล้วก็ใส่ไส้สารพัดเลย มันเป็นแป้งหนึบๆแบบคุณผู้ชมแล้วก็ย่างมากรอบๆเกรียมๆก็ยังหนึบๆอยู่ฮะแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เชิง
ยกให้เลย
ยกให้คุณผู้ชมฮะ ชิมครับ อู่ฮั่นนี่เป็นหนึ่งเมืองที่ไม่ควรพลาดเลยนะถ้ามาเที่ยวมีโอกาสมาเที่ยวภาคกลางแบบนี้นะฮะมณฑลหูเป่ย
อิ่มทั้งใจและอิ่มทั้งท้องเลยครับ
วันนี้ผมเอ๋ณัฐพงศ์ครับรับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวพา วี ไอ พี ของผมคุณนิรุตศรียาเที่ยว
ขอบคุณมากครับมีความสุขมากๆ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ไปหาอะไรทานต่อดีกว่าเชิญครับ เอาอีกนะ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Elite Holiday